เอ่อสวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็มาที่อู่ อีกเหมือนเดิม อู่รุนเจริญการช่างนะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวเราจะมาดูเทรลเลอร์ครับผมต่อกระบะเทรลเลอร์นะครับ ไปดูก่อน ครับเดี๋ยวใครสนใจก็ ติดต่อได้นะครับ ต่อกระบะต่อเทรลเลอร์ อันนี้ก็เริ่มต่อครับผม เป็นอู่ทางเลือกครับผมก็ผมว่าก็ไม่แพ้อู่ใหญ่ๆเขาเหมือนกันนะ เรื่องการต่อการทำรถนะครับ นะครับอันนี้น่าจะเป็นสิบล้อ ก็มีช่างทำงานอยู่ครับ เราดูตัวนี้ว่าเป็นระบบอะไรครับผมช่วงล่าง นะครับผม เรามาดูระบบช่วงล่างอันนี้ก็ถังน้ำมันนะครับสแตนเลส นะครับ กระบะสแตนเลสอย่างสแตนเลสอย่างดีนะครับเงา อันนี้เป็นระบบถุงลมนะครับ ถุงลม ครับ ก็ น่าจะ ฝั่งละสองคู่หรือเปล่าครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็สแตนเลสเงา ต่อหางครับผม หางยก มีช่างก็ทำงานอยู่ อ๋อน่าจะสี่ สี่ถุงอะถุงลมหน้าหลัง เป็นระบอกไฮดรอลิกแต่ก็ยังไม่ทำสีดีครับ อันนี้แค่เริ่มต่อครับผม สีสวยครับผมงามๆเลย นี่ครับ ทีนี้ก็ออกไปเกี่ยวข้าวกันเกือบหมดครับ ตั้งอยู่แค่ไม่กี่คนนะครับ ยังอยู่แค่สองคนสามคน ครับ สวยๆเลยครับเนี่ย ใจติดต่อได้นะครับ นี่ขา ตั้งมัน สวยหล่อๆครับเป็นหรือว่าเป็นเทรลเลอร์เป็นกระบะ ก็เอามาต่อได้นะครับต่อเป็นกระบะดำก็ได้ รถเก๋งเอ้ยรถกระบะเอามาต่อเป็นกระบะก็ได้ครับ นะครับ นะครับอันนี้น่าจะเป็น ถังลมครับ ลมสแตนเลสอย่างดีครับสี่ลูก ครับแบตเตอรี่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม น่าจะไปขนรถเกี่ยวนะฮะชื่อบอกขนาดนี้รถเกี่ยวข้าวลาดบัวหลวงนะ ครับผม กระบะก็โอ้เป็นเลทครับผม เลทอย่างดี เดี๋ยวเอาไปใส่เนี่ยครับ ใส่กันตก ตรงกลาง นะครับ นี่น่าจะเป็นไฟ ไฟท้ายนะครับ สว่าง นะครับอู่ก็จะประมาณนี้ครับผม ช่างครับกำลังทำ น่าจะทำสำรองไว้หรือเปล่าครับอันนี้เป็นบันไดครับผม บันไดครับ มันกำลังเคลียร์อยู่ ประมาณนี้ครับไม่จะกวนช่างเยอะนะครับ ตู้เชื่อมก็มีครับเชื่อม โอเคครับผม ก็น่าจะเป็น เชื่อม ซี โอ ทู ครับผมเชื่อมนี้ เพราะพวกนี้มันต้องใช้แก๊สนะครับผมในการเชื่อม ออยเชื่อมมันถึงจะเนียนนะครับ บันไดนะครับ อันนี้ครับ ครับเครื่องนี้ ซี โอ ทู อันนี้ก็จะมีเครื่อง พับเหล็กครับผมนี่ นะครับ อ่าครบจบที่เดียวครับผมสนใจติดต่อได้ครับผม อู่รุญเจริญการช่างครับนี่ประมาณนี้พี่น้อง ผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับผมถ้าสนใจก็ ติดต่อมาได้เลย โทรหาเถ้าแก่ได้เลยครับผมนี่ก็น่าจะเป็นการตกตรงช่วงกลางนะครับพี่น้อง ไป กันตก โอ้เรือมันก็เป็นสเตนเลสนะครับเนี่ย กันลื่น ครับผม ประมาณนี้ครับ คร่าวๆสนใจก็ติดต่อมาได้ครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ โอเคครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับมารีวิวให้ดูครับ ต่อกระบะเทรลเลอร์นะครับ สวยอยู่ครับเนี่ย ทำเสร็จล้างดีๆเงาวับ โอเคพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับมารีวิวให้ดูครับสนใจก็ติดต่อเถ้าแก่ได้นะครับผม โอเคครับผม นี่ครับ จบแล้วขอบคุณครับ